พี่พี่ปิดไอ้นี่ด้วยพี่ปิดไอ้นั่นด้วยดี
สิบหก เออลืมไปอ่ะปิดให้ปิดให้
ไม่ทันแล้วครับ <chuckles> ไปแล้ว
เออไปเถอะไปเถอะ
ทันทัน
อุ๊ย
เฮ้ยไม่ใช่พี่ปิด
ไม่ใช่นี่หรอ
แฟน
ผิดไม่ใช่หรอเดี๋ยว
ปิดอะไรวะปิดอะไรวะ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
พี่เดี๋ยวพี่ต้องปิด
ปิดไม่เป็น
ที่เป็น Wi-Fi
คอมมู
ไม่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยปิดไหนปิดไหน
มีคอมมูมีคอมมู
พี่ต้องปิดคอมโมเดี๋ยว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 คนจะตายกันหมด
ไปแก้ไปแก้ไปแก้ก่อนรอรอไปแก้ก่อนไปแก้ก่อน
ผมแก้ไฟแล้ว
เอาเอาตรงๆไหมไม่เคยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
impostor มาก่อนเลยวิ่งไล่จับเนี่ย
สองสาม
ครั้งแรกก็เป็นเฉยเลย
สาม
มีคอมมูครับ
เออสุดยอดปิดปิดคอมโมค่ะปิดคอมโมปิดคอมโม
แต่ที่เป็นรูปสัญญาณ Wi-Fi ผม
วิ่งวิ่งไล่แปะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พยายามไม่ไฟ
อะอะไรคือคอมมูอะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
communication นะพี่
มัน cooldown อ่ะอ่าทำไปทำไปก่อนทำไปก่อน ทำไปก่อนอ่อนให้อ่อนให้เปล่าเอาตรงๆไหมไม่เคยเป็นคิวอ่ะเมื่อคืนเล่นเหมือนชมไม่เคยเป็นสักรอบ ไม่เป็นไร ถือว่า
อย่างรวดเร็ว
กดแล้วพยายามกดอยู่พยายามกดอยู่เออไปโก
อย่างรวดเร็ว อันนี้คือพี่ลงท่อไม่ได้ใช่ไหมห้าม
ใช่ครับลงท่อไม่ได้ครับ ห้ามยามที่ให้กดโหวตนะคนโหวตนะพี่บอกว่าขอขอเอาออกจากยานไป
โอ้โห
ให้คนกดโหวตเอาออกจากยานไป อยู่ไหนกันนะ เฮ้ยหวัดดี
ต้องทำภารกิจ
หวัดดีไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ฝั่งซ้ายมีฝั่งซ้ายมี
ไหนวะแม่งศูนย์จุดสองห้าด้วยประเด็นน่ะ
ซ้ายมีครับฝั่งซ้าย
อย่า
เออถึงศพ
พี่ยมอย่า
อุ้ยตกใจหมดตีตีไปเร็วตี ตีไว้นี่ตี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 ไว้
เอ้า
เฮ้ยแอดมินมีใครอยู่ไหมนะ
นี่ตีตี ตีไว้นี่ตีตีนี่นี่ตีตีตีตรงนี้นี่
อย่าอย่านะ
แอด
นี่
อย่า
มินอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
quest หนูเสร็จหรือยัง
วีวีสีฟ้าใช่ปะหาแป๊บ
อย่านะ
ฟ้าหรือเอ้ยบัดดี้ใครวะเนี่ย
อุ้ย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 ไปแล้วจุกจุก เจ็ดสิบสองมาหนึ่งรอบ
ไปนะไม่หาไม่เจอไม่เคยเป็นมาก่อน
อยู่ด้านบนพี่ด้านบนด้านบนด้านบนพี่ด้านบน
เฮ้ยบัดดี้
พี่อ้ำอย่านะ อย่านะ
วนมาไปหนึ่ง step
พี่พี่อย่าไปกลัวพี่อย่าไปหยอง
หายวะ หายวะ
คนคนเป็นคนเป็นนี่สีสีขาวเหรอ
ใคร ใช่ใช่
ใช่ เฮ้ยแต่เอาจริงนะถ้าเข้าบีบี้ได้พี่สบายใจว่ะหาก่อน
เฮ้ยมีคนตาย
อยู่ห้องแอดมินครับผมอยู่ห้องแอดมินครับ
ก็มีเด็ก ฆ่าไปแล้วศพหนึ่งอะ
ห้องห้องแอดมินครับผม
ห้องพยาบาลไม่มีว่ะ
อย่า
ผมทำ quest เสร็จแล้วนะ
เรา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 หนูไม่ พี่อย่า
อะไรวะ
ไหนวะไปไหนวะ
อะไรพี่
เอาไปวิ่งไปไหนวะหายไปแล้วเนี่ยเฮ้ยบัดดีใครเนี่ยบัด
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียพี่พี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดี บัดดีเออบัดด
เฮียเฮีย เฮียีเฮียทำไมต้องเป็น
เฮ้ยบัดดีสีเขียวเข้มไปไหนไปไหนแล้ววะ
เหี้ย
ไปไหนไปไหนแล้วมามาหาก่อนผมมีดอกไม้จะให้คุณครับอยู่ไหนแล้วอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา
มีดอกไม้
quest มันคนละสี่อันป่ะพี่ใช่ไหม
มีดอกไม้ให้ทุกคน
โอ๊ย
เฮ้ยหวัดดีอยู่ไหนเป็นอยู่ข้างบนข้างล่างวะ
ไม่นะ พี่กดไม่ทันหรอกพี่กดไม่ทันพี่กดไม่ทันอ่า
มันยัง cooldown อยู่เลย cooldown ยี่สิบห้าวิเนี่ย เป็นคนตั้งเองด้วยยี่สิบห้าวิเฮ้ยหวัดดี
อุ้ย
ตามมาตามมาตามมา
อุ้ยไม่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 
หวัดดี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 
ไปหาว่าอะไรไปหาว่าอะไร
อย่านะ
report ไม่ได้ใช่เปล่า
ไปไหนเดี๋ยววะหายวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ห้าม report ค่ะ
ห้าม report ครับ report ผมอนุญาตขอเตะเตะออกจากยานนะครับ
ทุกคนทุกคนสวัสดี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 
report นะขออนุญาตนะครับ
<laughs>
บอกเลยตรงนี้เนียน
อยู่ขวาบนนะผมอยู่ขวาบนครับ
เออขวาบน
ทำไมต้องบอกใครบอก
ขวาบนบีบี้ไม่ตายสักทีอ่ะถ้าบีบี้ตายผมจะปล่อยพวกคุณรอดหมดเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
อย่าอย่าพูดทางนั้นพี่
ไม่ได้
เฮ้ยหวัดดีใครวะเนี่ยโอ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่บีบี้ว่ะ ไปไหนกันวะมันน่าจะขึ้นข้างบนหรือเปล่า
คุณอย่าไปทางนั้นคุณอย่าไปทางนั้นคุณอย่าไปทางนั้น
มีใครแอบตรงจานดาวเทียมปะเนี่ยเฮ้ยหวัดดี
อย่า
ไปแล้วไปแล้ว
มีคนแกล้งหนูทุกคนบูลลี่หนู
หายไปไหนวะ เวทไม่เสร็จอีกเหรอ เป็นพี่พี่เสร็จแล้วนะ
เควสเสร็จแล้วใครไม่ทำเอา
ไม่ทำเลย
คนตายทำยังอ่ะคนตายทำยังอ่ะ
คนตายทำอยู่
คนตายอ่ะต้องเอ้ยไม่โถศพตกใจดิโคตรเดี๋ยวเดี๋ยว impostor report เองซะเลยเนี่ยโมโหแล้ว
เตะ ตกใจหมดเลย
เอ้าหนูยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไม quest หนูมันยังไม่เสร็จอีกอะ
อยู่ไหนวะ
quest เราเมื่อไหร่จะเสร็จ
มันไม่มีกดยูทให้กูวะ What the fuck
อ้าวหวัดดีใครเนี่ยอ้าวหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ววะโคตรเร็วเลย
หมดแล้วปะ
หายวะหายวะ
น่าจะหมดแล้ว
เราล่าเราตามคุณแล้ว
เฮ้ยหวัดดี
อย่า
ไปไหนแล้ววะ
ไปเร็ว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  ตัวใครตัวมันตัวใครตัว
จุอ่ะ
อ๋อไปรอไปรอทางออกอ่ะเจอกัน
มัน
อะไรคือทางออกอะ
ไม่หนูก็
ใครไม่ทำ quest ใครไม่ทำ quest
quest เสร็จแล้วนี่
มีมีคนนึงไม่เสร็จอ่ะ
หนูเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ให้พี่กดอันนี้กดกดอันนี้ดูไหมล่ะมีคนนึงไม่เสร็จอ่ะ กดให้ดูเลยเอาเอาวะล่ะอุ้ยหวัดดีเอ
เราหรือเปล่าเราหรือเปล่า
อแค่นั้นแหละ สวย
อ๋อ
อ้าว
ผมผมผมลืมพี่ผมลืม
อ้าว
อ่าสบายใจ
ไม่นะ
โทษครับโทษ
แต่หนูไม่ได้โดนฆ่าหนูก็ดีใจแล้ว
อ๋อมีโฆษณาด้วยเหรอ?